ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจัดอบรมเสริมพลังผู้นำชุมชนผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดต่อยอดขยายผลสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ติดตั้งโซล่าปั๊มสูบน้ำเข้านาในพื้นที่ภาคเหนือ
เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2565 ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นางวิลาวัณย์ วรพุทธิพงศ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดโครงการเสริมพลังผู้นำชุมชนผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาด ของภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เพื่อสร้างผู้เชี่ยวชาญผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาด ให้กับตัวแทนชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในเขตภาคเหนือ โดยมีดร.ธีรศักดิ์ อุรัตนาวงศ์ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา รองศาสตราจารย์ดร.บุญยัง ปังกลาง ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ในฐานะหัวหน้าโครงการ พร้อมด้วยคณาจารย์ นักวิชาการ และตัวแทนจากอปท.ภาคเหนือ เข้าร่วมกว่า 105 คน โดยใช้เวลากว่า 18 ชั่วโมง ซึ่งเป็นการอบรมระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 พฤษภาคม 2565 รวม 3 วัน โดยรองศาสตราจารย์ดร.บุญยัง ปรังกลางกล่าวว่า ได้เชิญนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานสะอาด มาเป็นวิทยากรให้ความรู้ ซึ่งมีตัวแทนอปท.ขอรับการอบรมจำนวน 132 คน แต่ผ่านการคัดเลือกเพียง 105 คน เพื่อนำความรู้ไปพัฒนาต่อยอดและขยายผลการทำโครงการ ระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ ระบบประปาหมู่บ้าน เนื่องจากบางแห่งยังขาดน้ำอุปโภคบริโภคที่ได้มาตรฐาน พร้อมนำโซลาร์ปั๊มไปติดตั้งในพื้นที่ทำการเกษตร เพื่อช่วยสูบน้ำเข้านาและทำสวนโดยไม่ต้องเดินสายไฟ พร้อมผลิตไฟฟ้าชีวมวลเพื่อใช้ในชุมชน เป็นการลดต้นทุนค่าใช้จ่ายอีกทางหนึ่ง ณัฐพล ดีอุด ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงาน
กรมการขนส่งทางบกตรวจควันดำรถบรรทุกและรถโดยสารต่อเนื่องทั่วประเทศเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหา PM 2.5 นายเจรุตวิสารจิตอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเปิดเผยผลการดำเนินการตรวจควันดำรถบรรทุกและรถโดยสารทั่วไปซึ่งเป็นการดำเนินการต่อเนื่องตามนโยบายของกระทรวงคมนาคมเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เฉพาะวันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมาดำเนินการตรวจวัดควันดำรถโดยสารและรถบรรทุกทั่วประเทศจำนวน 1,927 คันพบรถที่มีค่าควันดำเกินเกณฑ์มาตรฐานที่ราชการกำหนดจำนวน 12 คันส่งผลให้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2564 จนถึง 26 พฤษภาคม 2565 ดำเนินการตรวจควันดำรถทั้งสิ้น 27,404 คัน พ้นห้ามใช้แล้วจำนวน 1,207 คัน ทั้งนี้ได้กำชับผู้ประกอบการและเจ้าของรถทุกคันที่ถูกพ้นห้ามใช้ ต้องนำรถไปแก้ไขและนำรถเข้าไปรับการตรวจสภาพณสำนักงานขนส่ง หากฝ่าฝืนใช้รถโดยที่มีคำสั่งห้ามใช้มีความผิดตามกฎหมาย ส่วนประชาชนสามารถมีส่วนร่วมป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ด้วยการส่งภาพรถบรรทุกและรถโดยสารควันดำที่สังเกตเห็นหมายเลขทะเบียนชัดเจนให้ศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารและรับเรื่องร้องเรียนสายด่วน 1584 ตลอด 24 ชั่วโมง รับฟังข่าวต้นชั่วโมงครั้งต่อไปได้ในเวลา 21 นาฬิกากับทีมข่าววิทยุ ราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี